ที่มีพนักงานเนี่ย ทิ้งขยะ ทุกวัน แล้วก็ทิ้งเนี่ย ลอยตุ๊บป่องขึ้นมา ก็คือเป็นขวดพลาสติก หมดไปหนึ่ง ไม่พอ อ่ะ เอามาทิ้งอีกจ้า ทิ้งยับเลย
โอ้โห คนที่เห็นคลิปเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าทำไมมักง่ายแบบนี้ล่ะ
ครับ
เจ้าของคลิปถึงกับต้องถ่ายคลิปมาประจานเลยนะคะ เป็นเรือดินเนอร์หรูล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทำเสียมาก สาวถึงกับร้องโอดเลยรักโลกแทบตายเจอแบบนี้แทบเป็นลม เรือดินเนอร์หรู แต่พฤติกรรมพนักงานบางคนไม่ luxury สมกับเป็นเรือเลย
เออ
เทขยะเทของเสียลงแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ เธอบอกว่าเธอเห็นแบบนี้แทบทุกวัน สิ่งที่ถ่ายมาได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่เขาทำแบบนี้เป็นประจำ ทิ้งทั้งขวดพลาสติก กล่องโฟม เศษอาหารทำแบบ no สน no care ไม่กลัวเลยว่าจะมีคนเขาเห็น